ยาวๆครับ กดหนักๆ
นี่ นั่งมา ฝั่งนี้เงียบนิ่ง
<laughs> ฝั่ง ฝั่งนี้เขาได้เสียวอยู่เรื่อยๆนะครับ หัวเรือเมื่อคืนผมก็โดนแล้ว เช้าครับ เช้าวันใหม่ ตัวแรกของเช้าวันใหม่ครับ มาแล้วอะไรเอ่ย
ได้อยู่ได้อยู่
ไซส์สวยๆครับ
อ๋อหย่อนถึงหน้าดินเลยนี่หว่า
พี่ลองเลย